เซโน่าเซโนวันน <Ce ino bubble> ี้ว <tube oses Five Wuhan> ่าก็คือคิวรถแหละอ่าตอนนี้มอยู่คิวรถเมย์เนาะมาที่อ่าสวนอากิแต่ว่าอ่าสุนทีเวจจอยู่ที่เซโนก่อนมาเด็อ่าอย่างอีซอกโค้งอีน้องดตามึงเด้อสำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่เบิ่งอยู่สาเนาะอย่าลืมคอมเมนต์ ก็มนินน้องยู่องน้นวอยัี่หาเคยมานจะได้ไปกินปิงไก่จะได้ไปินปิงกลเโนเอ้ฮอคิวรถแล้วบางทีได้นำนาโนต่ออีกนินี่เ และพี่น้องเลยก็ไดที่เบิ่งอยูไทร์นะเป็นพี่น้องสวัสดิเกศเบิ่งบุญโยกฤษฎ์กะบอกแดเนาะอยู่ได้มาทางเซโนทางสวัสดิ์ของพวกเขาบันทึกการเดินทางหรือว่าบุญโยชาแนลเออเด้อพูดตรายวันีโลกถ่ายวันนี้สิได้ถ่ายตินไกย้อนด้นบ่ อ๋อเดียดยดยฮอรดแล้วพี่น้องเอ้ยเชโนผู้ใดได้มาต้องกินปิ้งไก่ผู้ใดบม่ได้กินปิ้งไก่ก็บม่ได้ไปเชโน่โอเคแน่พี่น้องเดชรถเมย์รถเมย์ฮอรดแล้วอ้าวสุดยอดไรโซเฟอร์มาแต่เจ็ดโมงครึ่งตอนนี้ตอนนี้ยังโมงแปดโมงครึ่ง เอาเอาเอาเดี๋ยวเด้อบุญึงบุญึงบุญยชิพาทุกคนไปเบื้องอาณาโชคดีแรกทำบริยังดีเจ้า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 เบื้องเบื้องอย่างไรคนบ่โอ้ยอย่างน้อยนึงเนาะบุญสนนอนหลับบ่บ่ลงเซโน่หน่อยไหมบ่เดี๋ยวไปอารอเบื้องอนณาปิ้งไก่เดี๋ยวเด้อไปเบื้องปิ้งไก่เซโน่กันเด้อเดี๋ยวไปท่านบอกว่ามีปิ้งไก่อยู่นี่เนี่ยให้บูญยนไปเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมาเซนโนต้องกินปิ้งไก่ไมาเเด้อเดอเด้อเดอดกูาเรพี่เด้ม่มามาฮอตเลยพี่น้องเนี่ยฮอดเชนโนละฮอดเชนโนละน <laughs> สบายดีโอ้ยเรเคยมาจากเครือ เพื่นบอกว่ามานี้ตองตรงมาเห็นปิงใกล้กอนมาเนี๋ยวเพิ่นบอกว่าไนะาเป็นตาเซฟข้าเนาะเดี๋ยวคนอยาถ่ายวิดีโอนี่มาเป็นตาเซบแท้ป,ปิงแล้วเท่าได้นี่นะ่ะโอ,อ้เพื่นไปใส่หรอ เออตีนเท่าไหรเนี่ยก็ลอยบ่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวน่าแซ่บน่าแซ่บเดี๋ยวข้าอย่างนีท้ายหูวไปหันมนี้เมื่อกี้เพื่อนท่าเพิ่นหองซะบุญอยู่รถฮู้จะบอกฮะฮู้วะเออวันนี้โอหอดคัมเนาะค่ะมอห์ดเวียนแข็งรู้อ่าไอ้เพิ่นมาไปเลาะเบิ่งปินใกล้จากน้อยไล่หันไอ้อันนี้ก็น่าแซ่บ เป็นเป็นไกล้ลาดปะออดเออแม่แต่เนาะเบิงบ่งนั้นนะโอ้คักคักคัเนี่ผู้ดใดมาเซโนโบมไดกินตพงกลกคือบมไมาเซโนโหนวดเนาะเล็กอ้อกอีกมวยอย่างอาเล็กไกลบ่ <laughs> ตัวใ่ญ่ๆนี่เท่ไเาไหร่เอ่ยละค่ะ โอ้ตัวนี้เง่้ยเจ็ดสิบตัวน้อยกระหลุดไปเนาะน้ำลายออกเว้ยเป็นตีนไกซื้อไหนแม่อีกฟักติดตามเบิ่งคลิปเดียวเพิ่งถ่ายคลิปหานเจ้านี่ยูทูบเลยเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาบ้าเอินซื้อก็เอินหายเท้ะีีแต่ตัวน่้นเสียบเนาะเออ มานี่ที่ได้กลับบัดกลับมาก่อนเนาะเออเจ้าเจ้าเจ้าโอเคเนาะโอ้พี่ลึกเลยพี่น้องย่างมาคือว่าไก่เวลามาไล่ได้รถเมย์เมันท้ามันอยู่ได้เดี๋ยวพวกนี้นะเนาะไปที่ได้กลับเมืองกันบ้างเดี๋ยวเดียวว่กลับมาเด้อพี่น้องเด้อี๋มาซื้อน้ำเด้ออ่านี่แลละพี่น้องโอสีนูดอันนี้คือที่แม่สีนูดแท้แล้วนี่ เออหน้านู้นยีใส่เห้นแล้วป่ะนี่ฮะูได้มาเบงอันได้หน้านู้นนยยู่ส่เกาะคือว่าดำหน้านู้นดำหน้านู้นนายูใส่ฮะโอแนวนั่นบ่เออโดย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  เอา่น้งกลับคืนกลับคืนได้ฮูบแล้วเนาะขอบอกขอบใจทุกคนที่ติดตามไปอยู่อ่าแอดรถพันทะสุขเนอร์รถพันทะแ,นแ,นแนลนแลนแลนลงมา่ายคลิปซื่อๆได้คันนี้คันนี้จะใกล้ไปหมดเ <c ười>

ไปไปซื้อปีงไก่ผมสึกด,ดีใจมีควมสึกด,ด,ด,ดีใจที่ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปเนาะเป็นคลิปตั้งแต่เริ่มต้นแลนเข้ามาเนาะไก่ซีฮอตอนะนะตัวเซโนโน,ดดดโนอนคิวรถแล้วก็มีโอกาสได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งอยูทีหาบอสกับจราซื้อปีงไก่เนาะก็ดีดีดี ขันมาตอนเวียนคือจิ้งข้างนะพี่น้องเนาะมาตอนเวีนตอนเวียนจีนไทยงามง่ามาพี่น้องได้เบิวงนเดี๋ยวนะสำหรับคลิปนี้ก็ซีมีเหี่ยวนั้นพี่น้องเด้อผู้ใดที่เบิ้งอยู่ใส่เนาะอ่ายังไนั้นได้กดไลค์กดติดตามบุญยูกกดติดตามไว้เนาะมียังก็คอมเมนต์ทอกท่ามียังก็คอมเมนต์ดิ้นนำแล้วบุญยจะมาตอบคอมเมนต์พี่น้องเด้อขอบใจทุกคนโชคดีเอาไว้เจอกันคลิปหน้า